สวัสดีครับผม Unclejonybkk ครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัวนี้ทุกคน Kodak FZ ห้าสิบห้า นะครับเป็นกล้องดิจิตอลน่ารักน่ารักจาก Kodak ก็คือผมเห็นในโซเชียลมานานแล้วนะครับวันนี้ลองแล้ว ก็เลยอยากเล่าให้ฟังนะทุกคน มันต้องมีคนถามว่าถ้าสมมติว่าเรามี กล้องมีเรามีมือถือ แล้วก็เราเราต้องซื้อกล้องตัวนี้ไหม จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงภาพของ คนดัง อินฟลูเอนเซอร์พวกเน็ตไอดอลพวกแต่คนแต่คนยูทูบเบอร์อะไรต่างๆนาที่บางคนเขาจะมีภาพแบบ เหมือนผิวเขาสว่างขึ้นมาผิวใสๆภาพโทนแบบฟิล์มฟิล์มหน่อยแต่คือเป็นกล้องดิจิตอล นะฮะก็คือถ่ายพวกนี้แหละทุกคน แต่อาจจะเป็นกล้องดิจิตอลตัวเก่าๆหน่อยตัวเก่าหน่อยนะครับ คือเขามีเทรนอยู่ไงคือไปซื้อกล้องดิจิตอลแบบเก่าๆโบราณมาใช้ มันจะถ่ายภาพไม่ชัดเว้ยแต่แต่ที่มันต่างจากมือถือคือ มันมีแฟลช ตรงนี้ ซึ่งแฟลชเนี่ย มันเป็นแฟลชเล็กๆก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนผมผมทุกภูมิไทยอย่างนี้ แฟลชแฟลชแฟลชมันจะยิงอย่างนี้ฟู ซึ่งหมายความว่าคุณเซลฟี่เว้ยแฟลชมันก็ยิงได้ หน้าหน้าเนี่ยมันไม่สว่างเกินไปผมลองแล้ว นี่แบบคนที่แบบผิวใสผิวใสๆแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะหรือแบบแทนๆหรือขาวๆเงี้ย ผิวมันจะดันขึ้นมาเยอะเลยนะครับสวยเลยล่ะพวกคนดังก็ถึงไปหาซื้อกล้องพวกนี้กัน นะครับแล้วก็มีหลายๆคนก็ชอบภาพอะไรโทนอะไรประมาณนี้อยู่นะฮะมันกล้องนั้นมันก็มีความเสี่ยงนิดนึงทุกคนตรงที่ว่า มันเป็นกล้องเก่าสิบปียี่สิบปีผมว่ามันก็ มันก็ต้องคิดนิดนึงอะ เลนส์กล้องยี่สิบสี่ร้อยสี่สิบ ก็คือประมาณประมาณประมาณมือถือ มือถือมันยี่สิบหกอะ ประมาณยี่สิบหกยี่สิบห้าหรือมือถือบางเครื่องก็ยี่สิบสี่ละ แล้วก็มีชัตเตอร์มีถ่ายวิดีโอ มีกดมีกดอันนี้กด กดปิดเปิดอ้าวช่างมันไม่เป็นไร แล้วข้างหลังก็มีพวกปุ่ม option ธรรมดาที่แบบเห็นในกล้องอะ ซูมเข้าซูมออก option macro ตั้งเวลาเปิดฟงเปิดแฟลชอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงโหมดตรงนี้ก็เป็น setting อะไรก็ว่าไปจอ แต่จอเนี่ยคือคือหนักเลย เราพูดตรงๆคือจอเนี่ยนะฮะ เราพูดแล้วตอนฟังอย่างเงี้ย จอเนี่ยมันมันเป็นจอที่เป็น เป็นแนวโบราณนะทุกคนมันมันไม่ได้เหมือนจอมือถือคือมันมันก็ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นอ่ะ เออคือ คือผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะเขาน่าจะทำให้แบบ เป็นแนวเหมือนกล้องดิจิตอลโบราณแล้วกับกับชาติมาเกิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ชัดมาก กดอะกดกดไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน ยู เอส บี ยู เอส บี ซี ชาร์จ ตอนเช้านี่ถ่ายไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็มี ไอ้แบตกับรูใส่การ์ดนะฮะ แบตสำรองนี่ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแล้วก็จะมี รูรูใส่ไอ้ขาขาตั้งกล้องซึ่งผมมองว่าดีมากเลยเว้ยเพราะว่า สมมติว่าคุณจะไปถ่ายกับเพื่อนฝูงแบบอยากได้แบบแนววินเทจวินเทจสไตล์อะไรเงี้ย คุณก็กดเปิดแล้วเสียบขาตั้งกล้องไว้ก็มาวางแล้วก็ แล้วก็มันตั้งเวลา ตั้งเวลาได้นะก็ซึ่งผมว่ามันก็ดีอ่ะมีดีกับดีดีกับการใช้งาน ก็ตัวเครื่องก็คงประมาณนี้ทุกคนมันก็คงไม่มี ไม่มีไม่รู้ไม่รู้จะรีวิวอะไรมันก็มีแค่นี้มันคือเป็นกล้องดิจิตอลโบราณอะแต่ที่จะกลับชาติมาเกิดเท่านั้นเอง ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการใช้งานกันทุกคนถ้าถามผม มันเหมาะกับคนที่รักการเซลฟี่พูดเลย รักการเซลฟี่รักการถ่ายตัวเองหรือหรือหรืออยากจะแบบถ่ายเพื่อนถ่ายคนต่างๆนานา เพราะว่าเพราะว่ามันมีมันมีความ มีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งพูดพูดอย่างนี้ดีกว่ามีความเจ๋งอย่างหนึ่งคือมันจะมีโหมดหนึ่งหนึ่งโหมดหนึ่งไว้ทุกคนชื่ออ้าว เนี่ย ไม่รู้เห็นไหมนะ มันคือโหมดตกแต่งใบหน้านะฮะคือโหมดตกแต่งใบหน้าเนี่ยทุกคนถ้าเกิดพูดกันง่ายๆคือ โหมดหน้าเนียน กล้องกล้องดิจิตอลโบราณเนี่ยไม่มีแน่นอนไอ้โหมดเนี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณคุณใช้แฟลชด้วย โหมดใช้โหมดไอ้ ตกแต่งใบหน้าด้วย คุณคุณว่าคนจะเป็นยังไงถ้าเกิดคนที่แบบผิวผิวเนียนๆหน่อยแบบผิวเนียนๆใสๆหรือแทนๆสวยๆอะไรเงี้ย มันมันทำให้ตัวผิวนะมันมีความ มีความ แจ่มขึ้นกว่าเดิม ผมว่าอันนี้คือตัวเด็ดที่เด็ดมาเลย ถามว่าถ่ายวิวโอเคไหม ถ่ายวิวถ่ายวิว คือ เราพูดว่าไงวะ มันเหมือนมันเหมือนเอากล้องเก่าๆไปถ่ายวิวอะทุกคน คือผมเสียดายเวลาสมมติว่าคุณไปต่างประเทศเนี้ย โอเค คุณสมมติคุณไปเกาหลีอะคุณสมมติคุณไปเกาหลี พอคุณคุณอยากจะถ่ายรูปไหม อ่ะก็ถ่ายเธอ แล้วภาพออกมามัน มันดูสวยแล้วกับมือถือเนี่ยควรจะดีดีไหม ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะ คือคือคือเราเราเราก็ไม่ได้หลอกตัวเองหรอกทุกคนผมต้องพูดว่า คือผมลองถ่ายดูแล้วมัน คือมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะนอกจากเป็นอารมณ์เหมือน เป็นคนสุนทรีนิดนึงแล้วก็ชอบแนววินเทจอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับผมผมลองกดกดมาตอนวันที่ผมไปลองมือถืออีกเครื่องนึงอะ โอเคตอนนี้ทุกคน เราเราก็มาถึงช่วงดูภาพแล้วนะฮะตอนนี้เราก็จะมานั่งดูภาพกันนะครับ ก่อนอื่นเลยภาพนี้อันนี้อันนี้คือ คือเหมือนซูมเข้าไปถ่ายเนาะ ก็เนี่ยทุกคนมันก็ได้ประมาณนี้ คือคือเท่าที่เห็นคือ จอภาพเนี่ย น่าน่าจะแสดงไม่ครบนะฮะผมว่านะ น่าจะเก้าสิบหกหรือเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอะนะครับก็เดี๋ยวลองดูกัน ก็เนี่ยมันจะได้ภาพประมาณประมาณนี้นะฮะคือแบบ อ้าว คือถามว่า รายละเอียดเป็นไง ผมว่ามันก็พอๆกับมือถือมือถือ อันนี้คือไม่ได้แต่งอะไรนะผมผมแบบ ลองลองใส่แล้วก็มาผมมาให้ดูเลย นะครับอันนี้ก็ อันนี้คือเราเราลองซูมอ่ะอันนี้คือลองซูม คือคือเราซูมซูมสุดคือทุกคนเข้าใจอารมณ์ผมป่ะ คือถ้าเกิดถ่ายเนี่ยอ้าว เนี่ย ก็พอซูมพอลองซูมไอ้นี่ไกลๆก็ ก็ไม่ได้แบบ ต้องพูดว่าไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดีนะฮะ ก็ก็ จริงๆจริงๆคือ มันเหมือนจอมันที่ผมก็ไม่สังเกตอาจเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจด้วยมั้ง อ้าว นะครับ เดี๋ยวนะฮะ อ่าโอเค คือภาพผมไม่ได้เรียงลำดับมาคงไม่เป็นไรมันก็เล่าให้ฟังเฉยๆอันนี้ก็ลองถ่ายไปเรื่อยอันนี้คือถ่ายตอนกลางคืนแล้วทุกคน นะครับถ่ายกลางคืน ก็อืม มันก็มองเห็นนะ นะ นะ ถ่ายอะไรวะเนี่ย อันนี้อันนี้คือช่วงอันนี้คือช่วงย้อนแสง นะครับ ย้อนแสงก็มีความฟุ้งๆขึ้นมาหน่อย มันก็ได้ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย อันนี้คือถ่ายจุดเดิมแหละทุกคนแต่คือปัญหาคือว่า มันไม่ได้โฟกัสพอมันไม่ฟันไม่โฟกัสมันเลยมืดแต่จริงๆแล้วแสงมันประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเซลฟี่ตัวเอง เนี่ยคนคนเราดูก็ได้นะเอาอะไรเนี่ย อันนี้คือ มองอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้อันนี้คือที่ผมเล่าให้ฟังไงคือ ผมใช้โหมดไอ ตกแต่งใบหน้าแล้วก็ยิงแฟลชเนี่ยทำให้ดูทำให้ดูผิวหน้าแบบผมผมนี่ผิวหน้าไม่ค่อยดีนะ นะครับแต่คือแบบ ผิวแบบ พอมองไกลๆแล้วคือแบบเอ๊ะ ก็ก็ใสนะถ้าพูดถึงอะเห็นป่ะเนี่ยผมว่ามันคือข้อดีผมว่ามันคือข้อดีมัน ข้อดีของไอ้กล้องตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับกล้อง เอฟ แซด ห้าสิบห้า Kodak ตัวนี้ ซึ่งซึ่งผมพูดไปแล้วบอกถ่ายคนอะ ถ่าย ถ้าเกิดใครรักการแต่งรูปโทนฟิล์มรูปรูปแนววินเทจอะไรเงี้ยก็ซื้อได้ไปถ่ายวิวเล่นเล่นๆก็ได้นะฮะก็โอเคนะครับทุกคนก็คงประมาณนี้แหละนะครับก็ลองฟังแล้วก็ตัดสินใจดูว่า อยากได้ไหม ถ้าอยากได้คนก็ลองไปหาซื้อดูอะนะครับ ผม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 ไม่บอกว่าซื้อที่ไหนนะคุณ search Google คุณก็จะเจอแหละนะครับ Kodak เอฟ แซด ห้าสิบห้า นะครับวันนี้ผม Unclejonybkk ครับกับ Kodak เอฟ แซด ห้าสิบห้า ก็คงประมาณนี้แล้วทุกคน สวัสดีครับ
Unclejonybkk all night ไฟนีออนมันสาดแสงสีมันสตาใครจะว่ายังไง I don't care, I don't bother โยกไปดิโยกไปดิโยกตาม beat ชีวิตมันง่ายๆไม่ต้องคิดให้ complicated From Sukhumvit to R C A, we run the city ตามอีกที You know B K K with me. B K K, stand up, let's go. Unclejonybkk ใช้ชีวิตกันแบบ